เมื่อกี้เดินออกไปก็ตกใจมากเซอร์ไพรส์มากครับที่มีแฟนคลับมารอเยอะขนาดนี้ครับผมก็ดีใจมากๆแบบว่าไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยครับแล้วก็ รู้สึกได้ถึงพลังบวกเต็มไปหมดเลยครับก็ดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากจริงๆครับ
ครับผมเอสพูดถึงความรู้สึกหนะครับวันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมาก
ครับก็เมื่อกี้เดินออกไปก็ตกใจมากเซอร์ไพรส์มากครับที่มีแฟนคลับมารอเยอะขนาดนี้ครับผมก็ดีใจมากๆแบบว่าไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยครับแล้วก็ รู้สึกได้ถึงพลังบวกเต็มไปหมดเลยครับก็ดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากจริงๆครับ
ถือว่าครั้งนี้เป็นซีเกมที่น่าจดจำของเราไหม
ใช่ครับถึงผลงานจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นแต่ว่า พอมีแฟนคลับมา support เราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบมันแบบน่าประทับใจมากๆจริงๆครับผม
ครับฝากถึงแฟนคลับอีกสักนิดหนึ่งอยากบอกอะไรพวกเขาบ้างครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่คอย support คอยสนับสนุนคอยติดตามตลอดเลยนะครับผมก็ รักเหมือนกันครับผมรักแฟนคลับแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับผม
ครับ bye bye นิดนึง
บ๊ายบาย
Happy birthday. นะคะ Happy birthday. Happy birthday. พี่
พอแล้ว
Bình tĩnh, bình tĩnh.
I didn't
Lúc đầu tiên không biết quay được cái gì đúng không?
It's so hard. Yeah, it's almost impossible for me to get the medal. And
Turn up.